สุดท้ายศาลจะพิจารณาพิพากษาอย่างไรรอวันที่ 29 พฤศจิกายนเราไม่อาจก้าวล่วงส่วนชะตากรรมของคุณเศรษฐาทวีสินนะอดีตนายกทักษิณอดีตนายกสมัครอดีตนายกสมชายอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะซ้ำรอยมาที่อดีตนายกเศรษฐาหรือไม่ กลับมารู้ทันคดีโกงนะครับปลาหมอตายเพราะฝากกรณีของนายกเศรษฐาแล้วมาถึงกรณีของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เคยมีกรณีแต่งตั้งโยกย้ายแล้วเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว แล้วยังไม่พอยังมีคดีอาญาด้วยก็คือกรณีการแต่งตั้งโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีโดยมิชอบย้ายเอื้อญาติ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ นี่คือข่าวของมติชนล่าสุดนะ อ่านคำพิพากษาคดียิ่งลักษณ์ถูกอัยการสูงสุดฟ้อง157ย้ายถวิลเปลี่ยนสี เลื่อนจากเดิมเลื่อนไปเป็นวันไหน29 พฤศจิกายน สัปดาห์หน้านี้ครับศาลจะอ่านคำพิพากษาแล้ว ทีนี้คดีนี้มันเป็นยังไง นะนี่คือไทม์ไลน์สำคัญสำคัญ หลังจากเกิดเรื่องนะ ศาลปกครองสูงสุด นะสั่งคืนตำแหน่งเลขาธิการสมช.ให้คุณถวิลเปลี่ยนสีเห็นว่าเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายใช้ดุลพินิจที่มิชอบฮะ หลังจากนั้นปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเอกฉันท์9-0 ยิ่งลักษณ์ใช้สถานะการเป็นนายกเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการดำรงตำแหน่งการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีเพื่อประโยชน์ของตัวเอง นี่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ศาลปกครองสูงสุดศาลรัฐธรรมนูญปปช.พิจารณาเรื่องอาญาทีนี้ ชี้มูลความผิดยิ่งลักษณ์157นี่ส่งอัยการ เมื่อ1 กรกฎาคม 63นี่ตามไทม์ไลน์ตามลำดับเลยนะครับแล้วหลังจากนั้น28 กุมภาพันธ์ 65อัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นี่ผ่านกี่ศาลกี่กระบวนการกี่รูปแบบศาลปกครองสูงสุดศาลรัฐธรรมนูญปปช.ชี้มูลอัยการสูงสุดยื่นฟ้อง แล้วลักษณะของการโยกย้าย ที่บอกว่าย้ายเอื้อญาติเนี่ย ตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก4 กันยา 54สั่งสำนักเลขารับโอนย้ายถวิล แล้วหลังจากนั้นนำเสนออนุมัติครม.วาระจรย้ายถวิล6 กันยา 54วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะวันก่อนหน้านั้นนะ แล้ว4 ตุลา 54ครม.อนุมัติแต่งตั้ง พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเป็นเลขาธิการสมช.ย้ายถวิลออกไป แล้วก็โยกเอาวิเชียรพจน์โพสีมาเพื่อให้เก้าอี้ผบ.ตร.ว่าง แล้วหลังจากนั้นก็ ดันเอาพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ซึ่งเป็นญาติ โดย คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะประธานกตช.เป็นคนเสนอชื่อเองเลย เป็นสเต็ปฮะ 3 จังหวะ นะ สั่งสำนักเลขารับโอนย้ายมาเข้าครม.วาระจร นะแล้วก็ ทำเก้าอี้ให้ว่างแล้วก็ ดันก้นคุณเพียวพันธ์ขึ้นมา สุดท้ายศาลปกครองสูงสุดตัดสินศาลรัฐธรรมนูญตัดสินปปช.ชี้มูลอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง ไปทบทวนดูเรื่องราวในสกู๊ปชิ้นนี้ครับ
การที่กล่าวถึงทั้งตระกูลนั้นเนี่ยก็ถือว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันแต่ถึงขนาดไม่ให้เกียรติในแผ่นดินไทยเลยหรือ เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ความจริงยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะรัฐประหารแต่พ้นไปเนื่องจากใช้อำนาจแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยมิชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์แก่ญาติพี่น้องตนเองตามคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญ การย้ายเอื้อญาติทำอุกอาจขนาดไหนเมื่อปี 2554 รัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำยิ่งลักษณ์เป็นนายกหาทางผลักดันให้คนในตระกูลชินวัตรได้ยึดครองอำนาจเบ็ดเสร็จในตำแหน่งที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐขณะนั้นนายถวิลเปลี่ยนศรีดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นข้าราชการตรงฉินไม่เป็นที่ชอบใจของคนแดนไกลส่วนพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นพี่ชายภรรยาของนายทักษิณชินวัตรเครือญาติตระกูลชิน 4 กันยายน 2554 วันอาทิตย์วันหยุดราชการนายกยิ่งลักษณ์โทรศัพท์สั่งการให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเรื่องขอรับโอนนายถวิลเปลี่ยนศรีมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำจากนั้นสำนักเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกนางสาวกฤษณาศรีหรักษ์รองนายกพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะก็รับลูกต่อกันภายในวันอาทิตย์วันเดียวนั่นเองเพียงแต่ได้มีการแก้ไขบันทึกข้อความในภายหลังเป็นวันที่ 5 กันยายนวันจันทร์ก่อนนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาจากนั้นวันอังคารที่ 6 กันยายนนายกยิ่งลักษณ์ได้อนุมัติให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเป็นวาระจรแล้วครม.ก็ลงมติรับทราบเรียบร้อยโรงเรียนปู การแต่งตั้งโยกย้ายดำเนินการอย่างเร่งรีบรวบรัดแล้วเสร็จภายใน 4 วันเมื่อเปิดทางสะดวกย้ายนายถวิลออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมช.แล้วจากนั้น 4 ตุลาคม 2554 คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติแต่งตั้งพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผบตร.ให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมช.หลังจากนั้นในวันที่ 19 ตุลาคม 2554 นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะประธานกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเสนอชื่อพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผบตร.ที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน 2555 ผู้เป็นเครือญาติของตนเองให้ดำรงตำแหน่งผบตร.ที่ประชุมกตช.มีมติเห็นชอบ เรียบร้อยโรงเรียนชินวัตร พูดง่ายๆว่าย้ายถวิลเปิดทางให้ย้ายผบตร.เพื่อเปิดทางให้ดันก้นญาติตนเองขึ้นมาเป็นผบตร.
ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาคดีหมายเลขแดงที่อ 33/2557 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2557 ระบุว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยที่ 9/2557 วันที่ 7 พฤษภาคม 2557 ระบุว่ายิ่งลักษณ์กระทำไม่ชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์เครือญาติตนเองมิได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนมีผลประโยชน์ทับซ้อนและมีวาระซ่อนเร้นเรียกว่าฟ้องสองศาลศาลชี้ว่ายิ่งลักษณ์ทำผิดทั้งสองศาล ในส่วนของความผิดอาญาปปช.ชี้มูลความผิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ระบุว่าการกระทำของอดีตนายกยิ่งลักษณ์มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 ขณะนี้คดีอาญายังอยู่ในชั้นอัยการสูงสุดรอดูว่าเมื่อคดีไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผลสุดท้ายจะจบอย่างไร แต่น่าเศร้าใจเรื่องนี้ถูกนำไปบิดเบือนโจมตีเผด็จการรัฐประหารหรือแม้แต่ใส่ร้ายกปปส.เพียงเพื่อกลบเกลื่อนการใช้อำนาจรัฐเพื่อผลประโยชน์พวกพ้องวงวานว่านเครือตระกูลชินวัตรในยามที่พวกเขามีอำนาจรัฐ นั่นคือที่มาที่ไปของเรื่องราวนะฮะสุดท้ายศาลจะพิจารณาพิพากษาอย่างไร รอวันที่ 29 พฤศจิกายน เราไม่อาจก้าวล่วงนะส่วนชะตากรรมของคุณเศรษฐาทวีสิน นะ อดีตนายกทักษิณอดีตนายกสมัครอดีตนายกสมชาย อดีตนายกยิ่งลักษณ์จะซ้ำรอยมาที่อดีตนายกเศรษฐาหรือไม่ แล้วคนข้างๆจะมีโอกาสขึ้นไปเป็นนายก เพื่อสืบทอดต่อไปอีกหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ต้องจับตาในทางการเมืองในอนาคตต่อไป